สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ OPOR GAME นี้ผมจะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์โปรนะครับแบบโปรนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันโปรยังไงมั่งนะครับ โปรตัวให้เลยนะเราไม่ต้องซื้อเลยนะครับ นี่นี่มันโปรตัวให้หมดเลยครับ โปรทุกตัวครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ คีย์บอร์ดก็โปรให้เอกหมดเลยครับ อืม โปรหมด แล้วท่านผู้ชมลองสังเกตตังด้านบนนะครับ กับกุญแจเต็มไปหมดเลยครับ ผมเลือกคีย์บอร์ดก่อน ผมว่าจะเอาอันนี้ แล้ว มันมี โปรแบบกระโดดด้วยนะครับ กระโดดอย่างนี้ครับ เนี่ยแบบไม่ลงบุ๊บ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 นี่ แล้วก็ใช้เลย นะครับ ดูคะแนน ดูคะแนนด้านขวานะครับ ขวาบนนะครับ สุดเลย เราทำอย่างนี้ได้ทุกครั้งนะครับ แล้วพอตายขอดูนะครับ อันมีเสียงกวนนิดนึงนะครับ ขอดูตอนตายนะอ้าว ตายปึ๊บ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นแป๊บ แป๊บนึงครับ เนี่ย มันขึ้นศูนย์กุญแจเราก็กดเอาไว้ ก็ไม่เสียกุญแจนะครับ ได้เรื่อยๆปึ๊บไม่เสีย มันไม่ใช่ มันเป็นแบบ ไม่เสียเลยครับ ก็คือเนี่ย ได้ตลอดครับ ตายเท่าไหร่ก็ศูนย์ กุญแจนะครับ แล้วก็สังเกตเวลากระโดดนะครับ กระโดดผมจะกระโดดแค่อันเดียว ข้ามมันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย